ดีฮะ ดีครับ ดีจ้า ดี ดีเว้ย ดีสิ สบายดี โอเค วันนี้ผม วันนี้ข้า เอิม วันนี้กูเฮ้ยหยับ วันนี้ผมนั่นแหละ โอเค วันนี้ผมจะมาสปอย อาร์ พี ซีซั่นหนึ่ง เพราะว่าอันนี้ซีซั่นสิบเก้าใช่ไหม มันก็จะรีไปซีซั่นหนึ่งใหม่นะ แต่กรอบกับอะไรจะไม่เหมือนเดิม กรอบคอนกรอบอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง อาร์ พี กันว่าใน อาร์ พี มันจะมีอะไรบ้างนะ ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะไม่ใช่อันนี้ก็เป็นได้ ก็เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ มาเลเวลหนึ่งเลย เลเวลหนึ่งก็จะได้เป็นชุดที่เหมือนพวกมาสค์ไรเดอร์ ตัวสีขาวๆ มีหัว ก็ดีอะ ก็สวยมาก สวยอยู่เลยอะ ผมชอบอยู่นะ แต่ถ้าคนมันมีเยอะมันก็ไม่สวยอะ <laughs> มันอยู่ที่คนครอบครอง ถ้าคนครอบครองเยอะก็คือไม่สวยหรอก อีกอันหนึ่งก็จะเป็น skin SCAR นะ จะบอกว่ามันรู้สึกขี้โกงไปไหน มันเหมือนกับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ที่เป็นของ Godzilla เลย มันจะมีแสงแบบวืบวืบ จากที่เห็นนะ จากที่เห็นคือมันวืบวืบ หรือมันอาจจะเป็นแบบนิ่งๆก็ได้ ถ้ามันเป็นแบบวืบวืบนี่คือแบบไม่ยุติธรรมกับพวก เอ ดับเบิลยู เอ็ม Godzilla เลย คืออุตส่าห์อย่างสวยอะ ซ้ำซะงั้น SCAR ก็ถือว่ามีคนใช้เยอะอยู่ แล้วมันยิ่งสวยด้วย บางคนซีซั่นนี้อาจจะเติมเอา SCAR ก็เป็นได้ ผมว่าจะเติมซีซั่นนี้ ซีซั่นมดใช่ไหม ยังไม่ได้เติมเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วนะ โอเค เลเวลสิบก็จะได้เป็นท่าเต้นเหมือนทำท่ารูปหัวใจตรงหัวใจแล้วก็ปักหัวใจออกมา สวย ท่าเต้นนี้ให้เป็นเจ็ดเต็มสิบ เพราะว่าถ้าให้สิบเต็มสิบคือผมเป็นชอบท่าแบบ bad bad อะ นิ่งๆหน่อย เลเวลสิบห้าก็จะเป็นท่าแบบได้ชัยชนะ โอ้ อะไรประมาณนี้เฮอะ ท่านี้แหละเอาไปห้าเต็มสิบ แล้วก็เลเวลยี่สิบนะ เลเวลยี่สิบก็จะได้เป็นพวงกุญแจ หรือ buddy เรียกว่า buddy ปะ ใน Valorant มันเรียก buddy ไง เออ จี้กระเป๋าเป็นรูปมังกรอ้วนๆนะ ตัวสีม่วงๆ น่ารัก มันเป็นธีมอะไรวะซีซั่นนี้ แล้วก็เลเวลยี่สิบห้าจะได้เป็นกรอบซีซั่นหนึ่ง เพราะมันเริ่มซีซั่นหนึ่งใหม่อย่างที่บอก ก็เลยได้เป็นซีซั่นหนึ่ง เป็นสีเงินเงินเหมือนเป็นเม็ดข้าวนะ <laughs> หรือว่าเรียกว่าคริสตัลก็ได้ แล้วก็เลเวลสามสิบก็จะได้เป็นร่มที่เป็นยาวๆเหมือนร่มแบบฟาโรห์อีกา ไม่เหมือนฟาโรห์สิ เหมือนแค่อีกา ใช้ได้ใช้ได้ อีกอันหนึ่งเลเวลสามสิบก็จะได้เป็นกระเป๋านะ กระเป๋านี้ถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะ ก็เรียกว่าใช้ได้ แต่ไม่ถึงว่าสวยมาก ต่อไปเลเวลสี่สิบก็จะได้เป็น skin เครื่องบิน ก็เป็นสีส้มๆนะ เอาเป็นสี่แล้วกัน ไม่ค่อยสวย แต่ว่าเด่นดีก็เอาไปสักหกไป หกเต็มสิบ บางอันก็ให้คะแนนนะ ถ้ามันสวยแบบให้คะแนนง่ายๆเงี้ย บางอันมันคิดยากก็ไม่ให้เลย เลยผ่านไปเลยกัน ต่อไปเมื่อกี้เลเวลสี่สิบ โอเค ต่อไปสี่สิบห้านะ สี่สิบห้าจะเป็น skin อัค skin อัคมันมีมา มันเพิ่งมีไอ้นั่นมาเป็น skin อัค อัพ ชายท้ายน้อยก็เป็นสีชมพูชมพูก็สวยอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นสีดำแบบมีสีเหลืองตัดสำหรับสายฟรีผมว่าสวยอยู่ และตอนนี้ผมก็มีอักสีเขียวที่มันแจกฟรีคือขี้เหร่แต่ก็ดีว่าไม่มีใส่แต่ถ้าซีซั่นนี้มีสีดำด้วย ผมน่าจะเติมซีซั่นนี้ของจริง โอเคฮะ ต่อไปเลเวลห้าสิบ เลเวลห้าสิบจะได้เป็นชุดนะ โทนแบบครึ้มๆ แล้วก็มีสีน้ำเงินน้ำเงินตัดมาเท่ พูดคำเดียวว่าเท่ อาจจะเท่กว่าซีซั่นร้อยก็เป็นได้ ซีซั่นร้อยเป็นยังไงก็ดูไปเรื่อยๆฮะ โอเค ชุดนี้ผมให้เป็นเก้าแล้วกัน เอาไปแปดดีกว่า แปดจุดห้า เต็มสิบ แล้วก็โอเคต่อไป เออ ลืมไปว่ามันมีอยู่สองสีนะ มีสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินกับสีแดงนะ ให้เลือกเอา เลเวลห้าสิบห้ามันก็ไม่รู้ว่าอะไร อาจจะเป็นโปรไฟล์ ในนี้มันไม่บอกนะ ก็ไปดูเวลหกสิบเลย เวลหกสิบจะได้เป็น skin ระเบิดนะ สีแดงๆ สวย เลเวลเจ็ดสิบจะได้เป็นหมวกหมาป่า หมาป่าหรือเปล่า น่าจะใช่ มันคล้ายๆหมาป่า มันดูใหญ่ไปหมวกเนี่ยแบบเลเวลเวลสามนะ เวลสามมันดูใหญ่ไป โอเคฮะ ต่อไปเลเวลแปดสิบจะได้เป็นท่าวิ่ง พูดไม่ถูกว่ามันวิ่งแบบไหน เอาเป็นว่าดูเองแล้วกัน ประมาณนี้แหละ ใช้ได้รวดเร็วแต่มันไม่ bad bad อ่ะ ไม่เท่เลย ไปเลเวลเก้าสิบจะได้เป็น skin เอ เค สีขาว เหมือนมาในธีมอีกธีมหนึ่งเลยนะ คนละธีมกันเลยกับที่ผ่านมานะ ในซีซั่นเนี้ย อันนี้มันธีมเหมือนธีมเทสลาเลย ไฮเทคไฮเทคหน่อย สิบเต็มสิบ อันนี้สวย แต่ว่ามันเหมือนจะซ้ำกับ skin ซีซั่นนี้เลย ซีซั่นที่เข้าอยู่เนี่ย เหมือนมัน เอ เค เหมือนกันไง ไม่น่าจะเอา เอ เค มาอีก น่าจะไปใส่ใน skin อื่นอะไรประมาณนี้มา เอ เค ก็ดีไหมก็ดีสำหรับคนที่ไม่ชอบ skin เอ เค เอาที่แล้ว โอเคมา ต่อไปเลเวลเก้าสิบห้า ไม่มีครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไปเลเวลหนึ่งร้อยกันเลย เลเวลหนึ่งร้อยจะเป็นธีมบอกเหมือนหมาป่าหมวกหมาป่าเมื่อกี้แหละ สีขาวๆนะ แล้วก็มีข้างบนหัวหน้าออก เข้มๆ ถามว่าเท่ไหม มันออกมาแนวแบบล้ำๆแปลกๆ เหมือนในนี่เลย เหมือนซีซั่นนี้เลย มันรู้สึกว่ามันเกินไปอยากได้แบบ normal ธรรมดาธรรมดาเท่ๆบ้างนะ ส่วนตัวผมให้เป็นสักเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็จะมีประมาณนี้แหละซีซั่นสำหรับ อาร์ พี ซีซั่นที่จะถึงซีซั่นหนึ่ง Return ก็ใช้ได้ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับคนที่เป็นสายฟรี ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะเติมไหมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่ก็พยายามหาคลิปอัดคลิปลงอยู่นะ ก็ฝาก follow ด้วยแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ฉันเข้าไป